สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุน เป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนเมษายนปี 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับสำหรับดวงการงานนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีเมถุนนะครับ ท่านที่ทำงานประจำนะครับ ไม่ว่าจะรับราชการหรือพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ครับ คุณจะมีความคิดใหม่ๆนะครับ ความคิดดีๆนะครับ ที่จะทำให้ผลงานคุณออกมาได้โดดเด่นนะครับ ออกมาได้สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าพออกพอใจนะครับของผู้ใหญ่เลยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานนี้คือชอบประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็คือ พร้อมที่จะผลักดันคุณนะครับ แน่นอนนะครับ ดวงการงานในเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีเมถุนผมถือว่าสดใสนะครับ โอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะครับ สิ่งที่อยากให้ระวังไว้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการพูดนะครับ การเจรจานะครับ บางครั้งนะครับ เราอาจจะ ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ แต่บางทีมันจะไปกระทบจิตใจท่านอื่นนะครับ อันนี้ผมฝากระวังไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ โอกาสสดใสสวยงามนะครับ ค่อนข้างธุรกิจคุณสดใสนะครับ เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขยายความคำว่าเจริญก้าวหน้านิดนึงนะครับ ก็คือ รายได้นะครับ จากการทำธุรกิจจากการค้าขายนะครับ จะเติบโตมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ได้รับเนี่ยจะได้รับจากทีมงานนะครับ คุณจะมีทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับ ทีมงานจะสนับสนุนนะครับ ทีมงานคุณจะเป็นคนสร้าง connection เพิ่มเติม หรือว่าขยายช่องทางในการขายให้กับธุรกิจของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้ ประชุมทีมงานนะครับ หรือว่าพูดจา วางแผนกันให้ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งเอาความคิดตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะครับ พยายามนะครับให้ทุกคนได้แชร์ไอเดียนะครับ ให้ได้แชร์ความคิดนะครับ เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีที่สุด หรือว่าให้เขาเรียกว่าให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ การคิดคนเดียวเนี่ยมันอาจจะได้แค่มุมหนึ่งนะครับ แต่การร่วมกันคิดร่วมกันเนี่ยมันอาจจะได้ สิ่งดีๆออกมาหลากหลายมุมเลยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับ หรือว่าคนที่กำลังหางานทำอยู่นะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเดือนที่อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการหางานใหม่สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสในที่ดีนะครับในการที่เราจะเติมในเรื่องของความรู้เพิ่มเติมนะครับพูดง่ายๆก็คือกลับมาเตรียมตัวเองนี่แหละให้พร้อมนะครับเน้นในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับวิชาหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ที่คุณอยากจะทำนะครับมันควรเพิ่มอะไรลองดูนะครับหรือมันควรมีคุณวุฒิอะไรที่จะไป support ให้คุณโดดเด่นขึ้นนะครับมีใบ cert ไหมนะครับอันนี้ลองเก็บไว้นะครับแล้วก็ พร้อมแล้วก็ไปลุยสมัครงานนะครับแต่ระหว่างที่เราเตรียมตัวเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมความรู้เนี่ยนะครับเราก็สมัครงานไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดโอกาสหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเรานะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับหรือว่าดวงการเงินโชคลาภนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับถือว่ารายรับคุณเพิ่มขึ้นนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ที่รอคอยนะครับอาจจะเป็นเงินจากที่คุณเคยให้คนอื่นยืมนะครับในเดือนนี้นะครับอยู่ๆก็ทักมาว่าฉันจะคืนเงินนะครับฉันจะคืนเงินคุณเท่านั้นเท่านี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็มีโอกาสลูกหนี้เนาะมีโอกาสกลับมาใช้หนี้คุณเป็นก้อนเลยนะครับใช้แบบปิดหนี้เลยก็ว่าได้นะครับ หรือบางท่าน ก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากอย่างอื่นเช่นจากโบนัสนะครับจากคอมมิชชั่นนะครับจากรายได้เสริมที่คุณทำไว้นะครับหรือจากธุรกิจเสริมที่คุณได้ทำเพิ่มเติมไว้นะครับก็แล้วแต่แต่ละท่านที่ปูเส้นทางมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะมอบให้คุณก็ได้บางคนนะครับเช่นให้มรดกให้บ้านให้เงินให้เงินก้อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่คนนะครับแต่ผมคิดว่าดวงคุณเด่นนะในเรื่องของรายได้ในเดือนนี้นะครับโชคลาภก็เข้ามาให้เห็นนะครับเด่นพอสมควรนะครับแน่นอนนะครับรายจ่ายเดือนนี้ ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นภาพของรายจ่ายเข้ามาก็คือยังเป็นรายจ่ายที่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับวางแผนการเงินดีๆวางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับเงินเข้ามาเยอะนะครับก็ลองแบ่งไปเก็บแบ่งไปลงทุนแบ่งเอาเงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปต่อยอดนะครับเพื่อให้เงินของคุณงอกเงยนะครับเวลาที่เราเดือดร้อนเราจะได้เอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้ได้นะครับหรือบางทีเราอยากจะตั้งตัวเราอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเราก็สามารถเอาเงินนี้มาต่อยอดได้นะครับอันนี้วางแผนดีๆนะครับเพราะว่าโอกาสมันมาแล้ว ถ้าเราปล่อยมันผ่านไปนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเรามาเริ่มต้นใหม่อีกมันเหนื่อยนะครับผม ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะครับสำหรับคนโสดนะครับในเดือนเมษายนนี้พยายามเปิดใจให้กว้างนะครับเปิดใจให้กว้างนะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เปิดใจให้กว้างนะครับบางทีนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยยังรู้สึกแบบเสียใจนะครับยังรู้สึกไม่อยากจะเปิดใจให้ใครเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าชาตินี้นะครับจะมีคนที่ดีที่เข้ามาอยู่กับฉันหรือว่าเข้ามาคบหากับฉันเนี่ยถูกอกถูกใจฉันจะมีหรือเปล่านะครับ เดือนนี้ผมอยากให้คุณเปิดโอกาสนะครับให้คนใหม่ๆเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาได้ศึกษาดูใจคุณบ้างนะครับแต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเหมือนที่ความคิดคุณตอนนี้แหละนะครับให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูไปกันไปเรื่อยๆนะครับระวังนะครับรักเก่าชอบมา return นะครับผมไม่ได้ห้ามนะครับว่าห้าม return นะครับแต่การจะ return เนี่ยนะครับเราต้องคุยกันให้ดีตกลงกันนะครับมีสัญญาการคุยกันให้ดีนะครับเคลียร์กันให้เคลียร์ก่อนนะครับถ้าไม่เคลียร์ก็อย่า return เลยนะครับเพราะว่าคนเคยเป็นแบบไหนโอกาสเป็นแบบเดิมเนี่ยมันสูงมากๆนะครับถ้าเรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันนะครับแต่ถ้าคนมีคู่แล้วคนที่แต่งงานแล้วคนที่คบหาดูใจกันแล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คนรักของคุณเนี่ยนะครับ จะ take care ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างมากเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆนะครับแต่ก็ระวังนะครับระวังในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจของคู่รักคุณนะครับ หากเขาได้น้อยอกน้อยใจคุณแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นชนวนนะครับในการ เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับใช้คำว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการทะเลาะกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าปล่อยให้เขาดูแลเอาใจใส่เราฝ่ายเดียวนะครับคุณก็ต้องรู้จัก take care ดูแลเอาใจใส่คู่รักคุณบ้างนะครับ ให้เขารู้สึกว่าคุณก็รักเขาไม่น้อยกว่าที่เขารักคุณนะครับอันนี้ลองกลับไปใช้ดูนะครับ มีโอกาสตั้งครรภ์เหมือนกันนะครับเดือนนี้มีโอกาสมีลูกนะครับบางคนที่มีคู่นี้ก็อาจจะมีข่าวดีนะครับในการขอแต่งงานเซอร์ไพรส์แต่งงานนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับก็อาจจะต้องกลับมาดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนิดนึงนะครับระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับพักผ่อนให้มากๆนะครับมีโอกาสเจ็บป่วยค่อนข้างง่ายนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากชาวราศีเมถุนนะครับหรือทุกๆท่านนะครับที่ฟังจนถึงขณะนี้นะครับ ไม่ว่าเรานะครับจะดวงดีแค่ไหนนะครับไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรอย่าลืมสะสมบุญนะครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผมเชื่อว่าสิ่งดีๆนะครับจะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับช่วงเดือนไหนถ้าเรารู้สึกไม่ดีผมเชื่อว่าจะมีคนหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะครับไม่ว่าตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับขออำนวยอวยชัยนะครับให้ชาวราศีเมถุนและทุกๆราศีนะครับประสบความสำเร็จนะครับได้ดังที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีเงินร้อยล้านพันล้านเป็นเศรษฐีภายใน3วัน7วันนะครับรวยๆเฮงๆนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม